สวัสดีครับ กระผมนายภูรินทร์คือกำนัน ประธานนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษาโรงเรียนสิรินธรประจำปีการศึกษา 2566 และ 2567 ครับ ผมเป็นนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษาหรือนักเรียน YC มาทั้งหมด 3 ปีแล้วนะครับ รู้สึกประทับใจมากที่ได้ก้าวเข้ามาเป็น YC ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็ยังมีความรู้สึกที่แบบว่าเรามีความสุขกับงานที่เราทำ ผมรู้สึกภูมิใจมากครับที่ตั้งแต่เป็น YC มารู้สึกว่าเราได้เป็น safe zone ให้กับทุกคนได้ ทุกคนกล้าเข้าหาเรา กล้ามาปรึกษาเรา ผมรู้สึกดีใจและมีความสุขมากครับที่เวลามีคนมารับคำปรึกษาจากผม ซึ่งโดยส่วนตัวผมแล้วนะครับ เป็นคนที่ชอบฟังและเป็นคนที่เข้าใจความรู้สึกของคนอื่นได้ดีอยู่แล้ว ประทับใจมากที่มีคนมารับคำปรึกษา แล้วเขากลับไปและเขายิ้มสดใสได้เหมือนเดิม เขาก็ยังกลับมาขอบคุณผมและให้กำลังใจผมอยู่เรื่อยๆนะครับทำให้ผมมีกำลังใจมีแรงบันดาลใจในการทำงานต่อมากๆ รู้สึกว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยทำให้คนอื่น happy ได้ และเราก็ happy ด้วย ผมภูมิใจมากจริงๆครับที่ผ่านเข้ามาใน ระยะเวลาต่างๆได้ที่เมื่อก่อนเป็นคนที่ขี้กลัวมาก เป็นคนที่พูดไม่เก่ง ไม่มั่นใจในตัวเอง จนตอนนี้ผมได้เป็นภูรินทร์คือกำนันคนใหม่ ที่เป็นคนที่กล้าพูด กล้าฟัง และเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง จนตอนนี้เป็นนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา หรือนักเรียน YC นะครับที่มีคนมาขอรับคำปรึกษามากมายเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวทิพย์ธัญพรทองเกลี้ยงค่ะ ปัจจุบันนะคะกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/9ค่ะ โรงเรียนสิรินธรเป็นรองประธาน YC โรงเรียนสิรินธรค่ะ สำหรับความประทับใจนะคะที่มีต่อการทำงาน YC นะคะ นอกจากที่จะได้รับฟังให้คำปรึกษาเพื่อนภายในชั้นเรียนแล้วนะคะ ก็ยังมีการออกไปจัดค่ายจัดกิจกรรมค่ะ ให้กับนักเรียนในโรงเรียนอื่นๆนะคะ เพื่อขยายผล YC โรงเรียนสิรินธรส่งเสริมให้หนูรู้จักการทำงานอย่างเป็นทีม ได้มีทักษะการกล้าแสดงออกกล้าพูดกล้าทำกล้าคิดกล้าตัดสินใจมากยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากที่ได้เข้าอบรม YC นะคะ เมื่อตอนปีการศึกษา 66 นะคะ หนูก็ได้รู้ว่าตัวเองนะคะ มีความสามารถในการรับฟังในการให้คำปรึกษาเพื่อนๆค่ะ ดูได้จากการที่เพื่อนไว้วางใจแล้วก็มาเล่าเรื่องต่างๆให้ฟังนะคะทำให้เกิดเป็นแรงบันดาลใจค่ะ ในการที่จะศึกษาต่อนะคะ ในระดับอุดมศึกษาในสาขาจิตวิทยาค่ะ แล้วหนูก็มีแผนว่าจะยื่นรอบ portfolio ค่ะ โดยเอาผลงานจาก YC โรงเรียนสิรินธรที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมมาทั้งหมดนี่แหละค่ะ ในการยื่นเข้ารอบพอร์ตของคณะจิตวิทยาพัฒนาการมหาวิทยาลัยเกษตรค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดิฉันนางสาวภัทรธิดาชาวนา อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ ถ้าพูดถึงความประทับใจในการเป็นนักเรียนที่ปรึกษา ก็คงจะเป็นการได้ช่วยเหลือผู้อื่นค่ะ ก็คือหัวใจหลักสำคัญของหน้าที่นี้เลยค่ะ คือการมีใจที่อยากจะช่วย ก่อนอื่นนะคะ ดิฉันต้องขอเท้าความก่อนค่ะว่าดิฉันเคยประสบปัญหาสภาวะทางด้านจิตใจ และได้เข้ารับรักษากับจิตแพทย์ และนักจิตวิทยาในระยะเวลาหนึ่งค่ะ ซึ่งในระยะเวลาที่ได้รับการรักษานะคะ ดิฉันรู้สึกดีมากๆค่ะ ที่มีคนคอยรับฟัง และคอยแนะแนวทางการแก้ไขค่ะ เสมือนจุดแสงสว่างในชีวิตดิฉันอีกครั้ง ด้วยเหตุนี้ค่ะทำให้ดิฉันเห็นความสำคัญในหน้าที่มากๆค่ะ ดิฉันรู้สึกภาคภูมิใจมากๆค่ะ ที่เพื่อนๆไว้ใจ ให้ดิฉันปฏิบัติหน้าที่นี้ค่ะ ความประทับใจในการให้คำปรึกษานะคะ คือการที่มีคนเข้ามาหาดิฉัน และกลับออกไปโดยที่มีสภาวะที่ดีขึ้น หรือความรู้สึกที่ดีขึ้นค่ะทำให้ดิฉันเกิดแรงบันดาลใจที่จะเรียนรู้และพัฒนาตนเองในด้านนี้ เพื่อต่อยอดไปเป็นอาชีพจิตแพทย์ หรือจิตวิทยาในอนาคตค่ะ ดิฉันจะใช้ความรู้ความสามารถ ศักยภาพที่มีนำความรู้ที่ได้เรียนมา กลับมาใช้ในฐานะจิตแพทย์ หรือนักจิตวิทยาเพื่อช่วยเหลือผู้คนด้วยใจที่รัก และเป็นผู้จุดประกายแสงสว่างในชีวิตผู้อื่น เหมือนที่ดิฉันได้ประสบมาเช่นกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวสุรินิภาจันแจ่ม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 แกนนำนักเรียนเพื่อที่ปรึกษาโรงเรียนสิรินธร ปีการศึกษา 2566 และปีการศึกษา 2567 ค่ะ สิ่งที่ประทับใจในการทำงานการเป็นนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษานะคะ คือได้ช่วยแนะนำและช่วยหาแนวทางแก้ไขปัญหาให้กับเพื่อนๆในโรงเรียน และยังได้ฝึกประสบการณ์ในการทำงานด้านต่างๆ เช่น การจัดกิจกรรมให้ความรู้เสียงตามสาย กิจกรรมให้ความรู้หน้าเสาธง และยังฝึกฝนให้ตัวของดิฉัน มีความกล้าแสดงออก และมีความมั่นใจในตัวเองด้วยค่ะ สิ่งที่ประทับใจในการให้คำปรึกษาคือ รู้สึกดีเวลาที่เพื่อนๆ สามารถแก้ไขปัญหาที่พบได้ และเราก็ยังเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหาของเพื่อนได้ค่ะ จากการทำงานการเป็นนักเรียนเพื่อที่ปรึกษานะคะทำให้ดิฉันเกิดแรงบันดาลใจในการศึกษาต่อในระดับชั้นอุดมศึกษา ในสาขาจิตวิทยา เพื่อช่วยเหลือบุคคลที่มีปัญหาในด้านต่างๆ อีกด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงวิทาวี บุญประเสริฐสิทธิ์ นักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา โรงเรียนสิรินธร ชั้นมัธยมศึกษา ปีที่2/10 ค่ะ และเป็นคณะกรรมการแกนนำนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา ประจำปีการศึกษา 2566 และ 2567 ค่ะ ซึ่งดิฉันก็ได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา เข้าสู่ปีนี้ก็เป็นปีที่ 2 แล้วค่ะ ดิฉันมีความประทับใจในการทำงานมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการทำงานเป็นคณะกรรมการเอง หรือในด้านของการให้คำปรึกษาเพื่อนๆนักเรียนในโรงเรียนค่ะ ในด้านของการเป็นคณะกรรมการนักเรียน เพื่อนที่ปรึกษา ดิฉันรู้สึกประทับใจที่ตัวเองกล้าแสดงออกมากยิ่งขึ้น และได้ค้นพบศักยภาพของตัวเองค่ะ เช่น การจัดรายการเสียงตามสาย YC Talk and Care รายการที่จะมอบเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ ยามเช้า ให้เพื่อนๆ นักเรียนในโรงเรียนค่ะ หรือจะเป็นรายการ YC Mental Health Day รายการให้ความรู้หน้าเสาธงที่จะมอบข่าวสารที่เป็นประโยชน์ด้านสุขภาพจิตให้กับเพื่อนๆ ค่ะ ในด้านของการให้คำปรึกษาเพื่อนๆ ในโรงเรียน ดิฉันรู้สึกภูมิใจเสมอเลยค่ะ เมื่อดิฉันได้ให้คำปรึกษาเพื่อนๆ ที่มีความทุกข์ใจ ความไม่สบายใจ และเป็นส่วนช่วยในการให้เพื่อนๆ สบายใจขึ้นค่ะ และยังเป็นแรงบันดาลใจให้ดิฉันอยากจะศึกษาในคณะหรือสาขาจิตวิทยาในระดับการศึกษาที่สูงขึ้นค่ะ